สวัสดีครับ ผมนายวรินทร สวัสดีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนไทยสังคม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ครับ ผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการชูต การ layup การเคาะบาสครับ สำหรับการเคาะบาสนะครับก็ถ้าเมื่อเราเคาะไปแล้วนะครับ แล้วเมื่อเราจับครับ มันก็อาจจะเดินแค่สองก้าวครับไม่นั้นมันจะเป็นฟาวล์ครับ blocking ครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นการเคาะบอลครับเคาะบอลไปมือเดียวไม่เกิดอะไรขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเราเคาะไปสองมือครับเคาะไปแล้วเราเคาะแบบนี้ครับจะเกิดการเบิ้ลบอลครับ มันจะทำให้ผิดกฎกติกาครับ ส่วนการเคาะที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องฝึกย่อครับ แล้วเคาะบาสครับ ให้ลูกบาสนะครับอยู่ปลายนิ้วก้อยครับ มือเราต้องเคาะให้ประมาณไม่เกินหัวเข่าครับ ตามองข้างหน้าครับ แขนตั้งฉากครับ แล้วก็มองตรงครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเคาะบาสครับ การทำต่อไปนะครับคือการ layup ครับ การ layup นะครับ เราจะวางขานะครับ ให้เท่ากันก่อนครับ แล้วเอาข้างที่ถนัดครับขึ้นมาก่อนครับ เพื่อเป็นการวางขาหลักนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก้าวทีละก้าวครับ เหมือนเราเดินเลยครับ แต่ก้าวได้แค่สองก้าวนะครับ การ layup ก็คือหนึ่งสองครับ หลังจากนั้นที่เราเดินไปแล้วนะครับ ให้เพิ่มการกระโดดเข้าไปครับ ก็เป็น หนึ่งสอง ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือการปล่อยบอลครับ เราจะปล่อยบอลอย่างนี้ครับ สะบัดมือครับ สะบัดเพื่อที่จะทำแต้มลงไปในห่วงครับ ทีนี้เราก็จะมารวมขั้นตอนกันทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วทำการชูตนะครับ เราจะยืดมือตรงขึ้นมาครับ แล้วก็เอาบอลมาวางบนมือครับ แล้วขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่สองครับ เอามือตั้งฉากครับ พร้อมสะบัดลูกครับ ยังไม่จบนะ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราชูตจนคล่องแล้วนะครับ ให้เราเพิ่มการย่อลงไปครับ เพื่อสะบัดครับ แล้วเราลองไปทดลองใช้จริงกันเลยครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ